ลงไปตามล้างเพื่อนอีกก้อนพี่น้องเอ้ยตั้งเทื่อได้พูดคือบ่าวจันเนาะ บ่าวจันกันแล้วบอกว่า มาเอาพูดเฮากะมาเอาพูดน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มาแบ่งพูดน้ำเพิ่นก่อนเทื่อได้จัก สอบจักใด <laughs> เอาขั้นตอนสุดท้ายเด้อ เอาท่านได้แบ่งแล้วบ่เฮ้ยนะยังอยู่ติ แบกได้แบกเอาคือลูกจอยว่าบ่
เอาเลยครับเบรกได้
<laughs>
เอาเลยด้วย
แบกได้แบกเอาไหม
เบรกได้ไปเอา
เฮ็ดได้ได้บ่ <laughs> แบกได้แบกเอาจักก็เฮ็ดบาดเอ้า
ผมมั่งนะคอยไปนี่
เนาะ ขนาดนี้เลยก็แบกได้แบกเอายังบ่จักก็เฮ็ดอยู่บาดนี่หนักขนาดเด้อ แบกได้ไหมไอ้ ช่วยกันไปเฮา
มาเอาตัวนี้ออกก่อนนี่นะรถรถนี่
ฮะ
มันสิล่มแล้วเอารถออกก็บ่ได้อีกเก่าแล้ว
สิเอารถติ เออแม่นเด้อเนาะเฮาต้องเทียนก่อนได้อนี่
จากปั่นข้าว แล้วเบิดเรียบร้อย
ปั่นเรียบร้อยได้เท่าไหร่ก็อะ
ข้าวกินน้ำ
แปดสิบ
แปดสิบถ้วน
มาเปลี่ยน
แปดสิบเป๊ะเลย
ข้าวต่ออีกเนาะ
อืม
นี่ก็รอแต่ว่า
ตะกี้ตอนเฮามานับตอนนั้นได้ห้าอันเจ็ดสิบห้าเนาะเพราะว่าเพิ่นอันยังบ่ทันเสียขี้ลานซ้ำ มาเสีย
รอกูใส่
ขี้ลานแล้ว
สอบดำสอบเกียวนี่ร้อยกว่าให้นี่
เปลี่ยนแต่สอบใหม่เนาะ
สอบดำนะมันสิน้อยกว่าเด้
สอบยาวเนาะ
อันนี้ก็สอบใหญ่ อันได้จังว่าชวนกันกับบ่าวลาวแล้วว่าไปว่าช่วยกันว่า แบกได้แบกเอาอะ
เงา
ใหญ่มันใหญ่ได้ตัวนี้นะ ได้สี่สิบกว่ากิโลผู้ได้นี่
เมื่อเดือนร้อยเดี๋ยวแต่ทางเฮาบัดพากันมามัดมา
ใช่
เฮ้ยเบรกขึ้นก่อนบ่เอาตัวนี้ก่อนบ่
ยังทันแบง
บ่
เอ้ามันมันคารถได้
ได้เลย
รถเอาไปไม่ได้ได้
ตัวนี้ก่อนนะ
เข้า
เบรกขึ้นใช่แล้วบ่
พูดแบ่งนะกัน
ใส่ล้อเอา
คุณเอาเบรกเอา ฮะ
ใส่ล้อเอาได้ สุกใส่ล้อขึ้นไปค่ายกลัวไปจักเครื่องง่ายกว่าเนาะบ่เอารถแกเนาะ
ยักน้ำเพิ่น เด็กเอาน้ำบ่
มันสิข้ามไม่ได้นี่เพิ่นจะไปรับอันหลานได้ได้บ่ทันนะฮะเอาล้อหั่นนะ
เออ
ลองเชื่อเพิ่นเอา
เตอ
กำมังทำบาทนี่พี่น้องเลย
เมื่อเลยเดี๋ยวเมื่อรับลูกเลย เราเอาใส่รถ
หามคือใช้อันใช้ล้อหั่นอาจารย์
กำมังแล้วเบรกเนาะเอาเบรกได้เบรกเอา
แบกได้แบกเอา เฮ็ด ระหว่างสามคนนี่ไผได้สิไวกว่ากันเนาะ
เพื่อน
เออนี่แม่เฮ้ยลูกเมียไผมัน
เพื่อนลูกเพื่อนเมียก่อนบาทนี่
เนาะแบกได้แบกเอานี่
แบกได้แบกเอาไผบ่แข็งแรงบ่ได้เด้อ
ตายแล้ว
ไก่ครับเนาะ
ไกลก็ไกล
ได้หาสอบเลยค่อยก็ยอมแล้วค่อยนะ
แล้วแหละข่อยใจสิได้ใจชอบเลยยันบ่ได้น้ำหมูอยู่คำหาบนะ
ไปเตอร์ช่วยกันได้เฮานะแบกคนครึ่งได้
เออเอากำลังเตรียมไปเอาไอ้รถก็จักสิขึ้นได้หรือบ่
เอ๊บแบกได้แบกเอา
จะได้บูงแห้งบาดนี่เนาะ
มันแล้วมึงไม่
โอ้ยเนาะ
ไม่
ตอนนั้นอยากแบกได้แบกเอา
เอาเล่น
ไม่ เออมันจะแพ้หมู่ว่า
ไม่ครับโอ้ย
ก็บอกหมู่แม่ได้ไปเอาเพิ่นให้
เออ
เนาะ
คนยังนักติ
ได้พี่น้องเอ้ย
สุขขึ้นข้างหน้านี่ได้ใครกลัวนี่
เธอเพิ่นน่ะเนาะโอ้รถเราจอดไว้อยู่เทิ พุ่นพี่น้องเอ้ยรถลงมาบ่ได้
เอาขึ้นเมื่อเฮือนแม่น้องเชื่อก่อนนี่นะเอาขึ้นข้างหน้านี่
นั่นก่อน
ใช่นะคือนั่นน่ะ <laughs> กันเบรกได้เบรกเอาเที่ยงนี่
ป้าใหญ่ยังคักวันนี้ยืนหัวอยู่เหรอ
อุ้มอยู่กันเลย
เอ็ดจุ๊บ
เอามาติดช่องกันเนาะ
ก่อนสอง
เบรก
เบรกได้เบรกเอาวะ
นะ แบกไก่ของทีเลยได้เนาะแบก
สู่ตายกันนะข่อยกะ
เนาะ
ไก่เฮือน
ปึ๊บมึงเนี่ยเต้าเบรกได้เบรกเอานะ
คนสูงเก่งบัดนี้
อ้าวสู้สู้ฉันเบรกได้เบรกเอาไม่ตะพูงเก่งเฮ้ย
ไปไปกันเดี๋ยวเขามาเตรียมค่ะ ไปไปกันแบกขึ้นได้พี่น้อง
ไปยืมล้อเอามันเด้
ไม่ใช่รถ
อันนั้นอ้ายไปยืมล้อน้ำมันน่ะได้
จอดไว้ทางผู้เนาะหน้าบ้านหน้าเฮือนพุ่นแหละ ลงมาพี่ลงมาบ่ฮอด
เอ้ ยเต้พี่น้องเลยเนาะคงแต่บอกว่าเบรกได้เบรกเอาเฮ็ดได้ข่อยบาทดิ <laughs> เลอะเลอยู่บาทนี่เต้ย
ลงทาง ขึ้นได้
เลอะเลอยู่สิเนาะว่าเบรกได้เบรกเอา
โย
จักคมเฮ็ด
เทียนยังมาแล้วพี่น้องพากันขึ้นที่เขาเมื่อกี้นี่เนาะ
ยังหลายเติบอยู่ได้เนาะยัง
หมดแล้ว
โอ้ยังทันได้แล้วอยู่
เอาเทียนแล้วจังใส่กระสอบแล้วเพราะว่ามันกระสอบใหญ่
แท้กระสอบได้ซะเอามาเทียนเถอะ เราต้องเอาทั้งนี้ออกก่อนแน่เนาะมันจังได้เนาะถ้าเข้าไปเทียนบ่ได้ได้น่ะเอาโลมาให้ชุมเพิ่นเบรกก่อน
เดี๋ยวยังหอบเลยดิ
หอบไป
เบรกได้เบรกเอา
ตอนนั้นว่าจะได้หลายที่
เนาะมาแบกได้แบกเอาแล้ววะ
สอบเดียวก็ยังยอมเลย
พ่ออยู่ไปเอาโล่นะยืมโล่นั่นนั่นค่ะ
คือไม่ใช่รถเอาสามมันบ่ขึ้นบ่ลองเบิกเป็นยัง
เอารถยังคาอันนั้นได้ไปบ่ได้
อยากใส่แห้งวะ
ครั้งแรกเลย รอแรกวะ ใส่ลองดู
ปู๊ด
โอ้บ่ยักไปแล้ว
เนาะแล้วว่าเบรกเอานี่
ไอ้เท่ายังยอมเขาเท่า
สู้เขาติ
ดูเขา
<laughs> ว้าเต
เอาไว้
สู้ตาย <laughs> งานนี้สู้ตายแล้วใครกับบ่
เอาแม่
ฮ่านเอามาไม่ตื่
โอ้ยกบนขึ้นได้นี่
ไปจ้ะ
ใช่โล่ยุ่งยากคานมองนี่มันหน้าขาด
เฮ้ย
น้องเอาใส่หัวเด้อ
ฮะ
ใส่หัว
มา จะเล่าเป็นยัง
ฮะ เอ้า
เนาะปลาน้องค่อยสิแบกได้
อืม
ยากมองหน้าขาดเด้
เอาไม่กาดเป็นยัง
คือบ่เอาเนี่ยหาเพิ่นไปไว้ในเตอร์ปะหาเพิ่นไปให้เขากินข้างหน้านี่ไป
คณะขาดยังผูกคณะขาดผูก
ฮะ
หมุงนี่ก็ยากอยู่
เอาก็เอาไม้ใส่แล้วบ่
มันค่าคณะขาดได้อะเพื่องหุบใช่ได้
เอาเนาะเอาไม้เอาเพื่องมายังใส่ไข่กลัวได้นี่
ไปเดี๋ยวมาเทียนก่อนพี่น้องเทียนให้เพิ่นก่อน
เออเอาไม้ใส่ได้ก็เอาอันนี้ไปไข่กลัวได้เนาะ เปิดสิแบกฮอดผู้ ข้างกระสอบดำนั่นไข่แน่เนาะอันนี้กระสอบนี่มันสิใหญ่
สอบใหญ่ได้นี่นะสอบ ใหญ่ใหญ่
ขนาดขาดนั่นเอานั่นบ่
เอากระเทียน
เออใส่โล่แล้วใครเนี่ย
เป็นไป
พอดีมัดไก่เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเต็ม เพิ่นใส่แต่เพิ่นใส่เต็ม
ยืมเด้อเขาปลูกสอบนึงค่ากระสอบสอบนึง ค่ากระสอบในสองแสนเช้า
หักค่ากระสอบมันสอบนึงแล้ววะ
เออเขาปลูกเอาน้ำยาก็พอดีได้สอบสีสมนี่เอามามันก็
เออแล้วก็เอากระปุกน้ำยาน่ะสอบนึงแล้วก็เอาไปแทนแล้ว
ค่าปุ๋ยค่ายางหักให้เขาโดดค่าปุ๋ยค่าน้ำ
เออได้ไงเขาแล้วนั่นก็
เออ
ค่าจ้างค่าจิ้งค่ะ
ก็อยู่ในนี่เลยแล้ว หักค่ากระสอบหักค่ากระสอบเพิ่นก็ไปดาวเอาติ มาหามเอาฮะมาหาไม้มาหามเอามา
ของเขาว่าจะสอบแม่ของเขาว่า
บ่ชื่อเอา
ของเฮาเฮาซื้อเอาแต่ดาวเอาเพื่อนเวียดสิ
ดาวเพื่อนเวียด
อืม
บ่แม่นของเขา เอาล่ออยู่เอา อ่ะล่อไปอยู่นั่นไป
คอยเด้อ
เจ็บปวดตนโตบ่ได้บ่เนาะเพื่อไปเพื่อมา
ได้จะสอบได้เบิ่งเด้อ
อ้ายน่ะได้สามนี่
อืม
อาจารย์หักได้สองห้าหกเจ็ดหักได้เจ็ดศอก
เอาให้แม่นเชื่อเพิ่นเอาเมื่อก่อนเดี๋ยวให้ไปรับอันนั้นไปรับลูกเลยพี่น้อง
มันใกล้สิฮอดเวลาเพิ่นแล้วเนาะ
ฮอดเวลาไปเด้อได้ให้เพิ่นเอาขึ้นรถเมื่อก่อน
ให้พอไว้แท้เฮ้ยนะ <coughs> ให้คือพอไว้แท้ มาแบกได้แบกเอาเด้อพ่อเด้อบ่
เพิ่นใช้สูตรนี่ครับปีนี้ เนาะบ่ได้ใช้สูตรที่คิดที่พี่
ใช่สูตรใหม่เลย
มีแต่ใช้สูตรกำลังเอาอย่างเดียว เบรกได้เบรกเอาเราอ่ะ
อ่ะ บืนไป
เรื่องแตกออกบาด
<laughs> โหดว่าเนาะ หามาว่าอยู่ไปหาเสือกมาไป
ไปหาบ่มีสายพานรถน่ะเนาะ
หาเสือกหาหยังมาเอาใครกลัวได้เฮ้ย
ว่าหามเอ่อคนละคนละชนติ
เออเขาก็ไม่เชือก
หามคนละส่วนน่ะได้
สายพาน อันนั้นจะว่านะ
อันนี้มันบ่ไหวได้ไปสิ
เพื่อนเปล่าบ่มีว่าสายพานเก่าปะ
บ่มีสายพาน
เชือกกันนะปะเตอะอยาก มีเชือกงัวนะ เออเชือกมีอยู่เอาไปเชือกก็ได้
เอาเสือกเฮ็ดเอาใครกลัวบ่หามสิปวดตนโตไม่ง่ายเด้
หาเชือกหาเชือกหามานะฮะเออ ง่ายกว่าปะ
หามหามสอบหนึ่งต่อคนนะ
อืม เออหามสอบหนึ่งตัวคนเนี่ย
โอ้
เรียกว่าได้หน่อยวะ
โอ้ยสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากได้หลายเนาะ
อยากได้หลายบ่อยู่บ่บ่ได้แบกได้แบกเอาอะ
ในป้าลุงเรามื้อนี้เพิ่นให้สิทธิพิเศษเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้นี่เราแบกไปเบาง่องไป
เนาะ เฮ้ย
ปึ๊บ
อ่าย่าย่า
ไว้ได้สามศพนั่นก็คุ้มได้ว่าอาจารย์ได้เจ้าขึ้นเหนือนะ พอแล้วหันกันละ
ได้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 เอา
เน็ตได้เน็ตเอา
แบกเอาเนาะ
มาลาได้ได้สี่เลยแล้วไว้จ้ะ
เจ้าที่ได้
สี่แล้ว
เชื่อกันได้ด้วย แบกเชื่อกันได้ด้วย
เพื่อไปซัง
สี่กับคนละสองฮะน่ะ
ว่าแบกได้แบกเอาสิว่าเพื่อเนาะเฮ้ย
เอาอยู่เพื่อนเดียวกันได้เหรอ เพื่อนเดียวกันเอาน้ำกัน
ไปน้องกันได้ดิ
ไปน้องกัน
นั่นแหละเนาะ
เอาก็ไปไปเดี๋ยวเพื่อนเดียวเนาะ ไม่ได้ยุบก็แม่นะ จะคิดได้เท่าไหร่แล้ว เออหอดอยู่ร้อยเนาะ
แปดสิบ
ร้อยปลายเขาว่าอยู่ร้อยปลาย
บ่ฮอดดอกเนาะเตอเนาะ บ่ฮอดร้อยดอกเนาะ
หอดอยู่เฮ้ยเรือลายเติบได้น่ะถึงเที่ยงก็ได้อยู่ประมาณสี่ห้า
ใช้กระสอบนะ
มามาเจอพี่น้องเพื่อนซอยทั้งป้าเพิ่นกันเนาะทางมาลาวกับ อาจารย์คุณจอยคนขึ้นไป
ยังคือเห็ดอันนี้หนักกุ๊บไผสานี่
เจ้าเจ้ามันอ้าย
ใช่น้ำปัว
ฮะคุณอ้ายจ้ะ
พอพอได้บ่เฮ้ยน้ำได้บ่เนี่ยเอาออกอันนั้นไปด้วยไปยังอันนี้ อันนี้ลงไปพุ่นเอาเลยสอบ เอา ลงไปพุ่นแล้วให้เพิ่นมาแบกเอาเพิ่นมาหามเอาไว้อยู่เนาะ
จะบอกใครสิแบกได้ปะ
อุ้ย <laughs> อย่าเถอะบ่ได้ก็หามเอาไปหามเอา
สมบานก็แบกไปพุ่นนี่ก็แบกได้แล้ว
เอาแม่เอาแม่เอาให้รถหน้าต่อไป ให้รถเสียชนะให้รถไป
แบกไปให้บัดเป็นหันเป็นหนึ่งมามันเนี่ย เออบ่แบกแล้วเราก็
คันแบกไปห้องสีแล้วบอกว่าเราสิแบกได้ให้เราแบกไปรถ <laughs> ให้เราลองเบิ่ง
ว่าไปสั่นแหละขนาดลูกคอยกระซ่อมดิ ซ่อมบ่ได้พูดอยู่ซั่น
ไปเฮ้ยสมอยเด้อเฮ้ย งมหมดเด้อบ่ งม <laughs>
พอแล้ว
งมหมดแล้ว ได้ผู้ได้สองสามเที่ยวงมไปเลยเนาะ สึกสอบใหญ่เฮ็ดเรียกเลย แค่กระสอบอันนั่นมันธรรมดาอยู่สอบนี่มันใหญ่โพดมันหนัก บ่บ่ได้บ่ เอาเตอร์มามัดทั้งพี่เตะ เอา ไป จุ่มน้ำเองมันแห้งเลย ใช่แน่เนาะกระสอบนี่มันใหญ่เนี่ยก็แบบเฮาไป ดีมันยังกระสังสีได้หลายอยู่
เรื่องน้อยก็นักเฮาเด้อเนาะ
นักกะหามเอาเด้
ได้หลายมันก็นักได้สอบน้อยก็ได้หลายสอบเท่านั้น
นัก ใหญ่แล้วนักเฮาสิ
เอาพอดีภายในมันจังบ่นะ
พอบ่จำ กระเตอแล้วมามัดทางทางหลังพี่
ใช่ดันยาแล้วบ่
แต่แล้วงอมบ่ได้เฮ้ย
ช่วยว่าละพอเด้อนะนะ
ได้ ได้คนละสามเที่ยวงอมเลย ฮะ งอมได้บ่ยาได้บ่ เออเตอ พอแหละ เราเมื่อยเฮ้ย เรายอมแด่บาจารย์ยอมแด่พูดอะ เอ้ย
เอาเฮามันนี้ดิ
เอาเฮาบัดนี้
เดี๋ยวด่าว่าก็สอบด้วย ด่าบ่จำ
พอเลย เต็มรถแล้วบ่
ได้ก็ได้อยู่ งั้นเราเอาลงหลายผู้เดียวแล้ว คือว่าเมื่อเอาลงอีกเด้
<laughs> พอดี
เอาบ้านจ่อยมาลงเลย
เออเราแย่นเอาลงเนี่ย
เราทันน้ำเมียนนะ
ฮะ
เราทันน้ำเมียนนะ
ตอนนี้เมียนยัง
เพื่อนเรานะ
อืม เพิ่นยังบ่ได้นั่นเอาเมื่อสิบสอบก่อนเนาะสิบกระสอบบ่กินนี่ สิบกระสอบ
ขี่รถนั่นลงมาซื้อได้ที่หลังจอยซื้อน้ำมันทั้งมาซื้อรถเลยนะ
ให้แม่น้องเชื่อได้เอาเมื่อก่อนเลยพี่น้องเนาะเมื่อรับอ่าเด็กๆเลยเนาะไปรับนักเรียนบัดนี้ สามโมงเลย
ฝากเพื่อนเอามาให้เลยได้จังที่ใดได้
ทำเวลาเลย งานให้เว้ยอีกเลยเนาะ แห้งแล้ว เอาเดี๋ยวเฮามากันพากันมาเทียนอันนี้อีกก่อนพี่น้องเนาะเทียนเขาให้มันได้ หาก็ได้สิบติได้แล้วนับเบิ่งอีกเด้อ สิ
นะผมโหอะไรปะ
บ่ฮอดร้อยนะติบ่ฮอดดอกข้อยก็ว่าบ่ฮอดอยู่
จังบ่ได้จัก เฮาบ่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่าเฮาคำนวณได้
เงินมันจะบ่ได้
เห็นไหม
มามามาซะ
ได้อีกเลย
อืมเงินมันจะบ่ได้ก็สีทายเรื่องอะไร เดี๋ยวที่จอดไปด้วย
สะ
ถ้ายัง TikTok หรือว่านี่
อ๋อถ่ายวิดีโอนะถ่ายคลิป
สาม
เอาเอาเอา
ขอบคุณ
เบ้ป่านนั้นเพิ่นจะว่าจะแบกไปอันนั่นนะ ท่านให้แบกไปองซีนี่แบกได้เพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้นะว่ะ
ที่ เกี่ยวเข้าก็
โอ้ย ได้ อ่า
พูดน้ำปะ
หักแตกออก
ได้ได้ได้ดิ
หักทางออกบ่
อ้าวมูว่าเฮ็ดหลายได้หลายบ่เนาะ
อันนั้นจังว่านะบ่ว่าลาเราแบกเลยบ่นี่
เป็นแล้วว่ะ เอาอีกเอาอีก แล้วเอามามัดได้
เว้า เว้าจะให้เฮ็ดแน่เนาะเพราะว่าคันบ่เว้าสิกะ ใครก็เฮ็ดซ่านะ
อืม
วันนี้แบกได้แบกเอากินนี่พ่อ
ก่อน
มันสิเว้ามันสิเว้าอย่างเฮ็ดเฮาเอาดีเด้
อึกกระทึกกัน บ่าวเล่าเล่นเอากินนี่นะ
มาว่าเบรกได้เบรกเอานะ
ได้ หมู่ได้คนละสองเที่ยวเนาะได้สามสี่มื้อติ เมื่อกี้นี่แบกไปทางแม่น้องเอิ้นแม่
อะไรทีเดียวเลย
เดี๋ยวเฮาจริงจังนี่ก็ทุกอย่างนะเฮาหมู่เว้าอย่างกัน
น้ำเชอหน่อยแม่น้ำเชอเพิ่นเอาเมื่อก่อน
ว่าอย่างจริงจังว่าติ
เราว่าความจริงที่
จริงจังให้เราน่ะ
มันแม่นสิว่าแม่นมักลิ้นได้เวลาเฮาเวลาเฮาอยากพักก็โทรเฮาลงมาให้ดีนะ
อ่า
เนาะ
ย่อแห้งก็ฮอดดิ
ว่าในโทรเราลงมาหาข่าวช่วย
เออ
เมื่อวานนี่นำแล้วอะ
พี่น้องเลย เรานอนอยู่เพื่อนบุ
เยอะเนาะ นำแล้วอะ
โอ้ว่ายามเรียกเฮ็ดเรียกแล้วว่ะว่ายามนอนน่ะบอกเรา
บัดนี้ยังนำนะติ
อันนี้ยาเล่าเนี่ยเราอยากมานอนกับยาเล่า
โอ้ยบ่ยาแล้ว เนาะเด้อเนาะ
เว้ยวันนี้ทำบ่ยาได้บ่
เออบ่ยานี่มันก็แล้วแล้วนะบ่แล้วแล้วมันนี่น่ะ
แล้วจังว่านะคันเราอยากนอนกันมานอนช้าบ่นี่เป็นยัง
บ่มื้ออื่นมื้ออื่น
ได้ที่เลยเพราะมันนอนอยู่แล้วที่ก็
มื้ออื่นซะ
ได้ที่เลยติ
มื้ออื่นก่อน
โอ้เจ้าสิเอาจำซี่นะบ่บ่เคยหลายสอบนึง
อื่นจังพักผ่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้
บอกอยู่ได้ว่า เฮาได้ที่ก็จอดตรงหม้องเฮือนเฮาเด้อว่าลงเฮาก่อน
อ่า
นี่งานหนักแล้วบ่นี่
ทางแม่เชื่อเพิ่นเอาเมื่อก่อนแรกพี่น้องเนาะตอนแรกจักสอบกินนี่บ่เฮ้ย
สิบศพแล้วว่ะ
สิบบ่ รถเพิ่นเอาเมื่อหลายก็หันบ่ได้บ่
พอดีแล้วเราบ่ยันเราว่าเครื่องเฮือนเราซันเมียนหยังหั้นนะ
อืม
ถ้าว่ามันเหลือจากปันปานหมู่แล้วก็ถ้ามันน่าก็ลงมาอีกตอนแรกเนาะเตอะ
เลย
ใช้ปลากรุ๊ปข่อยก่อนเอาไม้ข่อยว่า
เด้
เนี่ย
เอาบ่
บ่ได้เลยอ่ะ
จ้า เพื่อน
ยังยังเหงา
อืมเพื่อนตอนเที่ยเตี้ยรออยู่เทิงบนเสือก็เลยเอากุ๊บขึ้นมา
กระสอบเข่าเฮ็ดเวียกเลย สอบเข่าเฮ็ดเวียกแล้ว
แต่ข่อยไปซื้อไม้แล้วนะข่อยไปซื้อกุ๊บไม้
เออจะ
ก็ฉลาดแท้ป้า
ใครเข่าดิใครเข่าชื่อกุ๊กดิ
ขายข้าวได้ข้าว
ขายข่าวซื้อกรุ๊ป
ซื้อกุ๊บใหม่ โอ้ยพี่น้อยเนาะปัตเตอร์แล้วนะจะไปซื้อกุ๊บใหม่แล้วป่ะ ขายข้าวแล้วอะ
เยอะ
อืมได้เงินขายข้าวเนาะ ขายข้าวตอนนี้ยังมีเงินดิ
ตะกี้มันบ่มีบ่มีหยังเนาะบ่มีข่าวขายบ่มีหยัง
ปักไปชิบเลยป่าน
อ้าวเฮ้ยมามัดแม่มันใช้โตะ
มา
ใช้กระสอบนะ
ได้จบ
สอบระเบิดระบ่
เอ๊ะ จบก็จะบจบเอามาได้ไหม
ดีค่ำกึกเลยแล้วมันนี่
สามโมงอะไรเนี่ยกันเนาะ
สามโมงเลยตอนนี้ก็ได้
เออเออเฮ้ยไม่สูนลบ ไปอันนั้นกว่าน่ะถ้าตักมันชอบสุดๆน่ะ กันบ่ มันก็ไหลได้บ่ มัดก่อนมัดก่อน เอาตอกมาได้ปะ
เหลืองเบิดใช่นะพุ่นน่ะตอกน้ำปลาเตอร์พุ่นน่ะ สอบสีส้ม สอบปักไง
เนาะขายก็ได้ได้เลย
เฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดหน่อยได้หน่อย
โอ้ย
เฮ้ยยังขานี่เนาะ มันเทียนบ่ได้เลยเขาเทียนบ่ได้
เงินมาแล้วก็
โอ้โอ้ อันนี้เนาะ
นี่ไปเดี๋ยวมันบ่ถึง
มันสีเหียได้เขาเหียอะไรตั้งนี้น่ะ ใช่เฮ้ย นั่นเลยว่ากระสอบที่นี่เตอะ
นี่เด้นี่น่ะ น่ะอ่ะกะน่ะ
ตัวนี้ มันบ่มีบอนนั่นได้เลย
ค่อยมัดเนี่ยบ่บ่เลย
เอ้ามัดให้มันแน่นได้เนาะสักหน่อยเป็นย่อรุดปุดแห้งแล้ว ถึงบ้านสิได้พูดไผกะยาเด้อพี่น้องเด้อยืมก่อนเด้อสองสอบข้าวเบิดพี่น้องเอ้ย ข้าวกินเบิด
จัดเนาะยังบ่นั่นติ
ขายเบิดเลยติ ข้าวยังบ่พอเกี่ยว
ยังบ่ถ้าได้เกี่ยวข้าวข้าวเบิดล่ะ
กะบ่แม่นว่าเบิดตอนนี้ดอกกะยังอยู่หากยันว่ามันบ่ฮอดข้าวที่เฮาอัน เพื่อว่าได้เกี่ยวเนาะบ่ได้เกี่ยวก็เพื่อเฮาสิได้ปั่นคือแบบนี้แหละ เนี่ย
ให้ดอกบัดบ่ยืมยังสิให้อยู่ค่ากินน้ำ
บ่ว่าดอกเนาะกินน้ำกายแนวยืมก็ยืมบ่แนวขายก็ฮบกันเอาไปต่างหากอันนั้นน่ะ
ลงมาแต่กินข้าวเพื่อนดาวสิมื้อพี่น้องเนาะ
เอาเอาไปน้ำกันต่างหากอันนั้นน่ะ
มันสิแบ่งให้ดาวอยู่แล้วก็
บ่ได้ว่าว่าอยากได้อันส่วนแบ่งส่วนหยังดอกเนาะแต่ว่ายืมยืมก็คือยืมยืมแล้วบัดปั่นก็แทนอยู่ดอกว่ะ
แอะ
ยืมไว้ก่อนเพราะว่าข้าวเฮาก็ยังบ่หลาย
เอ อ มันไปสีได้เดี๋ยวบ่จะ
เอาไปแล้วบ่สิเอาไปสีอยู่บ่
บ่มันไม่ได้ไป
<laughs> คือบ่ไปสิฝากไปพร้อมเลยนี่
ไปใช้คำเลย
มื้อใหม่ผู้เด้ ยืมจักสองสอบก่อนเพื่อได้เกี่ยวข้าวของเฮา
น้ำไหลทางมึงแน่แหละ
เฮิง เพื่อเฮิงเติบเนาะเพื่อได้เกี่ยวเพื่อได้ปั่นแบบนี้แหละมันก็สิ ให้พอได้เต็มเนาะ เพื่อยันว่าผลผ้ามาคือเพิ่นว่าเนาะตอนนี้ก็เพิ่นว่าว่าพายุสิมาอีกแหละว่ะ มามือนั่นมือนี่อยู่ วิทย์ตัวหนึงยังตัวหนึง
เบิดดิ อายุนี่ก็ได้
บ่เบิดจักเทื่อ
หลายดิ
ลายได้ปีนี้นะ
เฮ้ย
มายัง ค่ะอันนั้นท่าเหยเนาะหมู่ท่านได้มาอันนั้นก็
นั่งห่มไว้เถอะ
ยันว่าเอาขึ้นถ้าเอาใส่รถไถบ่บัด
นี่นะมัดเบิ่งทำมันสิแก้ได้จะสิได้หรือบ่
เนาะได้จักสอบจักใดก็สุกเอา
ลองเบิ่ง
ลองหาก่อน
อืม
ทางทางทาง
ว่าแล้วก็หา
เดี๋ยวใส่ลองเบิ่งก่อน
ลองใส่จักสิบสอบนี่แหล้ว ลองเที่ยวแรกก่อน
แม่จังอันนั้นมัน
ค่ะอัน รถไถเฮาไปยังบ่ได้เลยเนาะยังไปฮอดมันนั่นก่อน
อันจ่อยมากก่อน
ยังคาอยู่ ยังคาเขาเฮาอยู่เฮาเทียนแรกก่อน ก็เมื่อยแท้ ได้ได้สี่สอบไปกรุ๊บแล้ว
หมดแล้วบ่
ใช้ เบิดใช้ยัง ยังเป็นสิบปู โอ้เหี้ยนะ
เอาทั้งนี้มันก่อน
เขาหน้าบ้านได้ตัวนี้เนาะ
อืมนี่เม็ดเลย มันเชิงบ่มันเชิงมันเนาะ
ไม่ใช่ไง
งามอยู่คือบ่นั่นเขากับพี่
เป็นนี่ได้จะทำนี่แหละ
เก้าทั้งเบิดนี่ได้จะชอบอะ ทั้งเบิดหน้านี่ได้จะชอบประมาณสองร้อยไป
สองร้อยกว่าเนาะเผื่อเขาเทียนให้ยังเนาะ
งามบ่ปีนี้ก็หาก็ได้แปดสิบ
นับเบิ้งเอาไว้ว่านับเอานี่มันโดดนะติ
อืม หัวมัน
แต่ละปีวะ
มันบอกคือเก้ามันปีเดะ
เป็นน้ำปีมันแปลว่าปีมันงามปีบ่น้องเสือปีนี่บัด
หน่อยๆได้หลายปีงามปีที่ได้เนาะ
กันใช้ข้าวดอบัดฝนตกมา พอดีใจกับอันมันออกหั้นนะมันก็สิรีบจักละปากเห็นอย่างนี้เตอะ
อืมจัก
เนาะ
มันแต่มันแห้งแห้งนะ
บ่ดอกเห็นละปักอ่ะสองสามอันนะ
ง่ายตามอยู่ว่ารับปากยังไม่ได้มาบ่
<laughs> ละปักไม้ไว้หยังบ่
ใช่นะ ปากยังใช่
เอาปักเพื่องปักอันเสาเพื่องไว้เข่าอันแท้
อยู่ใช่เดี๋ยวนั้นนับกันนะจะ
นับไปซะ
มันมีหอดชิปหอดเก้าเลย ได้มาเลย ลบลบลบ
จบใหญ่แท้เนาะสี่สิบ สี่สิบห้าได้ได้สี่สิบห้ากิโล
เออสามโมงเฮ้ยเตียง
โอ้ มันฉีดบ่เห็น ฉีดยังอันนี้
บอกอื่นรับเบาคือเบากันได้เนาะ
ปืนได้บ่ อ้าวสั่นบ่สะ โอ้ตีกงแรงทวนนะ
ไปโรงพยาบาลอีกแล้วเนาะ
ส่งนักเรียนนะติ
อืม เปลี่ยนกันลง เออก็ว่าแล้วเนาะข่อยบ่สิเอาลูกข่อยให้เนาะ
ลืมคิดจักเนาะ
ไม่คิดว่ะ หายจ่อยได้สมองเลย
จักน้ำตัวเอง มีสมอง
เราบ่ไป
<laughs> สมองอันน้อยนิดดิ
กี้มันได้รับบริลง
เออ
ไปคิดมันสิลงแท้ไปแจกกูชาวะ
จักแล้วจักน้ำเปิ้นเด้อนะก็ต้องถามเพิ่นอีกเทื่อนึง ยังบ่ฮู้โอ้ยวัดศีลจ้ะนี่เนาะบริจาคว่ากินได้
กินหน่อยได้
อ่า
เอาว่าอยู่ตีกองทวนทวนอยู่
ดับบ่บัดนี้ ดับแล้วเดือนสิบสองแล้วบัดนี้เนาะเดือนสิบเอ็ดบ่เดือนสิบเอ็ดดับบ่ อืมเบิดแล้วสัตว์พี่น้องเอ้ย
สองแล้วหัวนมออกเดือนหนึ่งเดือนสองไปได้บัดนี้
เบิ่งกว่าน่ะลมเย็นจ่อยอยู่เด้
ใครอาจจะแบบมีลมเนาะ
เอากันเข้ามาแต่กระต้มลง ต้มลงทางนี้
ลงไป
นั่งลงไป อ่ะไปเอามานั่งก่อน นั่งลงมาพี่
ชุ่มให้กด
เออถูกที่แล้วกดมันเปียกแล้ว อืม เนี่ยเนิบล่มลงไปเพื่อดูแลเดี๋ยวเขาก็เอากระสอบลงมาตั้งที่ มาแน่นบ่ ทำสิบรุด รุดกับแน่นติ เออบ่แน่น กันบุรุษเออมันแน่น ลมเย็นจะจ้อยอยู่เด้เฮ้ยคักอยู่ เจ็ดเข่าเด้ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังแต่คนบาทนี่ เอาไปไปเข้าใจเทียนให้มันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังจักสอบเอ้ย
หลายเติบอยู่แล้วเปิดอยู่แล้วเนาะ
สองสี่หกเจ็ดยังแปดเก้าศพเนาะเพื่อเทียนแล้ว ถ้าคนแล้วก็คือสี่พุ่นแหละหกโมงแรงพุ่นแหละเบิ่งทงนี่ ตอนนี้ก็สามโมง
แล้วดูว่า
หกโมงแรงจักสิแล้วบ่แล้วบ่ อ่าปาเตอร์แล้วว่าย่านบ่แล้วอยู่ไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวพากันเทียนให้มันแล้วเดี๋ยวก็ให้ถ้าลุงจอยมาแล้วก็เอาใส่รถ ว่าตอนนี้กำลังถ่ารถเนาะนี่ ยังเอาข่าวออก
หมักแล้ว
ก่อนอย่ามันลบเอาเอาพบปอกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิแล้วตอนจักโมงบาทนี่ พุ่นแหละ <laughs> หกโมงแรงพุ่นแหละ
มุ่งอีก
<laughs> เอาเนาะกอันทุกขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะทุกขั้นตอนนี่นี่นะเฮ็ดแบบว่าให้เห็นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแนวว่าอยู่ไสก็บ่เห็นตอนนั้นตอนนี้ไปเลยหาว่าเนาะ
เก็บรายละเอียดติ
รายละเอียดเก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนไปไปพบพ่อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้ว
เลยสบายดีเด้
สบายดี
อ
สบายดี